บูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านนี้เลยเป็นพระยมจ๋า คือพระป่าลอยฟ้าด้วยเร็วที่ชายรูปกันเนาะ เราได้เกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่ เราได้เกิดมาเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวสายเลือดเดียวกันก็เพราะว่าบุญกุศลที่เราได้ทำสร้างร่วมกันมาชาติปางก่อนคุณโยมนะเพราะฉะนั้นชาตินี้เราก็ได้พบได้เจอมาเป็นสายเลือดเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้มาถึงมหางานบุญแล้วเนาะก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองก่อนนะจ๊ะคุณโยมจ๋า หรือจะจุดพระป่าลอยฟ้า ด้านนี้เลยเนาะพระป่าลอยฟ้าของเราตอนนี้ก็ญาติโยมก็ไม่มีมาจุดมานานแล้วเนาะพอไม่เหลือเมื่อวานนี้คุณโยมแม่ มาจาก คุณโยมแม่หวัน ทองต้นน้ำเมื่อวานนี้เดินทางมาแล้วจุดพระป่าลอยฟ้า
หมดแล้วเหรอ มีแค่นั้นแหละ
500 บาททำบุญแล้วอย่าลืมนึกถึงคุณตาปัญญา ที่ให้มาเกิดหน้าดีหน้าใสลูก
โอ้หมดมาหมดมาหมดนะคะทุกคน
ว่า สวยเป็นเพชรงามจะได้แท้